เขมรกับพาสปอร์ตประเทศไทย
បើកភ្នែកឡើងចាប់ទូរស័ព្ទ
โอเค
ឃើញអាលិតនឹង ចេញមក
ตั้งคนก็ตั้ง แสวงหาผลประโยชน์ต่อกันอยู่แล้วแม่นบ่เจ้าเฮ็ดงานเจ้าก็ได้เงินเรื่องบุญคุณก็บ่เกี่ยว
ណា កដួយម៉ែ អាក្មេង ប្រហើន
เพราะว่าเจ้าก็เอา
ឡាវទេអាហ្នឹង
กับเงินมันก็แม่นเรื่อง
មិនឡាវទេអាហ្នឹងហៅ លិត
บ่มีให้หัวบุญคุณจากเจ้าหรอกบ่มีผู้ใดว่าเจ้าติดหนี้บุญคุณหรอก
អាហ្នឹងវា ចាំលិតទៅ ថៃទេ
แต่สิ่งที่ควรพูดถึงมันก็อยู่ที่สามัญสำนึกโตเจ้าล้วนๆนั่นล่ะ
តោះ តែស្ដាប់ វាហើយខ្ញុំ សំពោក្បាល វាបន្តិច
สองมาก็คือเรื่องเสียค่าพาสปอร์ตไปเฮ็ดงานแน่นอนว่า
ឲ្យវា វា ឈប់ភ្លើបន្តិច
เออบรรพบุรุษของเขมรเนี่ยบ่เคยเป็นเจ้าคนนายคนเขาต้องเข้าใจในจุดนี้นะประเด็นเลยคนเขมรกับพาสปอร์ตประเทศไทยกับบุญคุณประเทศไทยโอเคมาเฮ็ดงานต่างคนก็ต่าง
កដួយ ម៉ែ វា
แสวงหาผลประโยชน์ต่อกันอยู่แล้วแม่นบ่เจ้าเฮ็ดงานเจ้าก็ได้เงินเรื่องบุญคุณนี่มันก็บ่เกี่ยว เพราะว่าเจ้าก็เอาแห่งไปแลกกับเงินมันก็แม่นเรื่องนี้น่ะบ่มีให้หัวบุญคุณจากเจ้าหรอกบ่มีผู้ใดว่าว่าเจ้าติดหนี้บุญคุณหรอก แต่สิ่งที่ควรพูดถึงน่ะมันก็อยู่ที่สามัญสำนึกโตเจ้าล้วนๆนั่นล่ะสองมาก็คือเรื่องเสียค่าพาสปอร์ตไปเฮ็ดงานแน่นอนว่าเออบรรพบุรุษของเขมรเนี่ยบ่เคยเป็นเจ้าคนนายคนเขาต้องเข้าใจในจุดนี้นะประเด็นเลย ธรรมดานะคนบ่เคยเป็นเจ้าคนนายคนก็ย่อมบ่เข้าใจคำว่าภาษีมันเป็นเรื่องปกติแล้วคนไทยเองเขาก็ยังเสียภาษีเนาะเจ้ามาเจ้าบ่ได้เสียเจ้าสิมาใช้คำว่ากูได้เสียภาษีแล้วเพราะฉะนั้นบ่เป็นบุญคุณต่อกันบ่ได้เป็นหนี้บุญคุณคนไทย อ่ะ บ่ต้องอธิบายหลายแค่นี้ก็ฮู้แล้วคำว่าเจ้าคนนายคนน่ะมันบ่ได้มาง่ายๆนะ
แล้ว บรรพบุรุษของมึงเนี่ยเคยเป็นเจ้าคนนายคนหรือเปล่า นะ จนมาถึงตัวมึงเนี่ย มึงเป็นเจ้าคนนายคนหรือยังฮะไอสัตว์ มึงก็เป็นขี้ข้าเขาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ บรรพบุรุษมึงคนเดียวนะกูไม่รวมมึงกับคนลาวเพราะว่าคนลาวเขานิสัยไม่ได้เหมือนมึง มึงก็คือติดนิสัยเหลี่ยมาไอสัตว์ นะ โอ้โห นะพูดได้เนาะ คือ มึงบอกว่าคนไทยเขาก็เสียภาษี คนไทยที่ไปรับจ้างวันละสี่ห้าร้อยเนี่ยเขาเสียภาษีไหม เหมือนที่พวกมึงพวกพวกพวกกูคนบ้านกูเนี่ยไปทำอ่ะ ไอ้ที่ไปรับจ้างสี่ห้าร้อยแต่แต่ต้องแบบจ่ายค่าบัตรทุกปีเนี่ย อันเนี้ยมันคืออะไรฮะ คือมึงจะคิดยังไงมันก็เป็นเรื่องของมึงนะ เรื่องของเรื่องก็คือถ้าแบบต่างคนก็ต่างอยู่กันแบบดีๆนะ พวกกูก็ไม่ได้มามาพูดอะไรนะแต่ก็จะมีไอ้คนไทยบางคนที่แบบมันเห็นแก่ตัวนะมันเอะอะมันบอกว่า มันอุตส่าห์ให้ไปทำงาน อุตส่าห์ให้งานทำเนี่ยมันบอกว่าอุตส่าห์ให้งานทำแม่งไอสัตว์ ทางทางที่มันก็กำไรจากแรงของเขา มันก็พึ่งพาแรงของเขา กูก็เลยอธิบายให้ฟังว่าถ้าเกิดว่ามึงบอกว่าคนที่ไปทำงานบ้านมึงอ่ะเป็นหนี้บุญคุณมึงอ่ะ มึงก็เป็นหนี้บุญคุณ แรงงานเหมือนกัน
โอ้โห ล่าสุด บักบอยเขมรนะครับ เล่นคนลาวแล้วเนาะก็คือตอนนี้บอยเขมรก็เริ่มที่จะเอาคนลาวนะครับ ขึ้นมาพูดนะครับ เกี่ยวกับปัญหาหรือว่าประเด็นต่างๆ ซึ่งบอยเขมรก็ไม่เคยยอมรับความจริงอะไรสักอย่าง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมล่าสุดบักบอยเขมรนะครับเล่นอ่า อาโพนี่นะครับผมแล้วก็พี่ โบนะครับ เนาะซึ่งเอาคนลาวนะครับออกมาพูดแล้วก็บอกว่าคนลาวนี้นะครับผมเลียแข้งเลียขาคนไทยนะครับ โอ้โหแล้วก็พูดถึงบรรพบุรุษนะครับพูดถึงบรรพบุรุษอ่าของลาวนะครับ และบอกว่าลาวนี้คนลาวเนี่ยครับผมเนาะก็เป็นขี้ข้าคนไทยเหมือนกัน ซึ่งอันนี้นะครับผม คนไทยนะครับเขาไม่เคยคิดนะว่าคนลาวเป็นขี้ข้า เป็นบ้านพี่เมืองน้อง เพราะ ลาวกับไทยนะครับช่วยเหลือกันมาโดยตลอด มีอะไรก็ยืนเคียงข้างกันมาโดยตลอด รู้ไหม บอยอันนี้อยากให้บอยเขมรไปดูนะ ตอนนี้สะพานไทยลาวเนี่ย มีกี่แห่งแล้วบอย ไปดูนะแทบจะทุกจังหวัด ต่อไปเนี่ย อนาคตภาคหน้า บ่าวลำเชื่อว่า มีทุกจังหวัดมีทุกแขวงของประเทศลาวแน่นอนสะพานข้าม แม่น้ำโขงไทยลาวเพื่ออะไรล่ะ เพื่อสะดวกสบายเพราะไทยลาวนะครับไปมาหากันสะดวกสบายบ้านพี่เมืองน้อง นะครับนักร้องไทยก็ไปลงคอนเสิร์ตที่ประเทศลาวเยอะแยะ แล้วก็นักร้องลาวมาลงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเยอะแยะนี่แหละครับผมคือมันเป็นการที่อ่า อะไรล่ะต่างคนนะครับก็ต่างหาประสบการณ์ต่างคนก็ต่างหันหน้าเข้ากัน นี่แหละครับคือความสามัคคีความรัก นะอันนี้อยากให้บอยเห็นอยากให้บอยรู้ว่าสิ่งที่บอยพูดออกมาเนี่ยที่บอกว่าเอออะไรนะคนลาวเนี่ยก็เป็นขี้ข้าคนไทยเหมือนกัน ซึ่งคนไทยกับคนลาวเนี่ยเขาไม่ได้เคยเขาไม่ได้คิดคิดคิดถึงตรงนั้นเขาไม่ได้อ่าเอาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนมาพูด นะซึ่งสมัยเมื่อก่อนอ่าเป็นอะไรนะเป็นขี้ข้าเป็นทาสอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอ่าคำนั้นน่ะ นะ มันใช้กับประเทศลาวกับประเทศไทยไม่ได้ นะ ถ้าจะให้พูดจริงๆอ่ะ ใช้ได้กับเขมรนั่นแหละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขมรเนี่ย เป็นคนที่เนรคุณคนไง นะไม่เคยสนใจว่าใครเคยช่วยเหลือใครเคยอ่าหยิบยื่นอ่าหยิบหยิบยื่นนะข้าวปลาอาหารแห้งเคยช่วยเหลือในวันที่เขมรลำบาก ในวันที่เขมรเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือที่สุด ใครเป็นคนเข้ามาช่วยใครเป็นคนที่ อ่าให้ที่พักพิงอาศัย ตรงนี้บอยต้องกลับไปคิดด้วยนะ เออ นะแล้วก็เอาพี่โบนะครับเอา อ่าอาโพนี่ เนาะขึ้นมาพูด ขึ้นมา อ่าพูดเกี่ยวกับแบบว่า อ่าเขาเนี่ย นะครับคนลาวเนี่ยที่ออกมาปกป้องคนไทยที่ออกมาพูดนะเกี่ยวกับเขมรเนี่ยบอกว่า อ่าเดียแข้งเดียขาคนไทย เออ นี่แหละครับที่บอยเขมรพูดแล้วก็บอกว่า คนลาวนั่นน่ะก็ไม่ต่างกับคนเขมรคนพม่าหรอกที่ว่าอะไรนะมาเป็นแรงงานมาเป็นขี้ข้าเหมือนกัน โอ้โห ซึ่ง อ่าคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้นะคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับคนไทยกับคนลาวเนี่ย นะครับไม่เคยคิดแบบนั้น ไม่เคยคิดแบบนั้น ถ้าไม่เชื่อนะไปถามคนไทยได้เลย อืมอันนี้คือบอยคิดหรือเปล่าอันนี้บอยลำก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะสิ่งที่บอยพูดออกมาเนี่ย นะ สิ่งที่บอยพูดออกมาเนี่ยคือเป็นคำพูดของบอยไม่ได้เป็นคำพูดของคนไทย ซึ่งเออถ้าคนไทยแบบว่าเออประกาศนะแรงงานลาวแบบเนี้ยอ่าเป็นทาสเป็นขี้ข้าเอออันนี้ก็จะไม่เถียงแต่อันนี้คนไทยไม่เคยพูดไม่เคยได้ยินจากไม่เคยได้ยินสักคำจากปากคนไทยแล้วทำไมบอยเอาคำนี้มาจากไหนมาพูด เออ อย่าเอาอย่าเอาตัวเองอะไปตัดสินคนอื่น บอย มันไม่ดี สิ่งที่ตัวเองพูดออกมาเนาะมันหมายถึง ความคิด หมายถึงตัวตนมันหมายถึงอ่า อันนั้นของตัวเอง นะมันหมายถึงการศึกษาของตัวเอง เพราะสิ่งที่บอยพูดทุกวันเนี่ยมันเข้าตัวเองหมดเลยรู้ไหมบอย นะแล้วจะไปโทษคนอื่นมันโทษไม่ได้นะ ต้องดูที่ตัวเองด้วยเพราะสิ่งที่ตัวเองพูดวันเนี่ยมันกลับเข้าหาตัวเองหมดเลย อืม แล้วจะไปหาว่าคนไทยเนี่ยทำร้ายเขมรรังแกเขมรมันไม่ใช่บอยต้องดูที่อ่าการกระทำของบอยด้วยดูต้องดูที่การกระทำของชาวเขมรทั้งหลายด้วยเพราะทุกวันเนี่ยชาวเขมรเนี่ย นะไม่เคยที่จะเอ่อ อยู่นิ่ง ออกมาด่าออกมาว่าคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้ เออแต่สิ่งที่ตัวเองทำสิ มันไม่มีที่แบบ อ่าอะไรดีสักอย่างแต่กลับมาโยนความผิดให้กับทางคนไทย โอ้โหบอยเอ้ยนะต้องดูตัวเองบ้างบ้างนะบอยนะ เออ หัดคิดบ้างนะอันนี้ก็ขอฝากให้บอยคิดด้วยนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวลำก็จะขอฝากกับแม่แค่นี้เนาะขอขอบคุณครับผม